ว
ผมเสียทรงหมด
หวีดีหวีดี
ผมนี่
หล่อสองแฉกเลยทีนี้
เอาให้หมดไอเอาหัวออก
เอาออก
ฝั่งนี้ด้วย
ปลดยศปลดอาวุธหมดหรือยัง
ออกให้หมด
หัวหน้า ว่างป่ะ
ทำไม
ช่วยถอดหัวให้พวกนี้หน่อยดิ
ผมมึงใช้หัวหน้าเลยเหรอ
อ่ะกูไม่เหลือใครแล้วนี่ ถอด
อย่าถอดกูด้วย
ถอดหัวถอดหัวถอด
โอ้โห
เขาเล่นลิเกใส่หมวกกันน็อกทำไม ใส่หมวกกันน็อกทำไม ถอดถอยหมดเลยเอาไป ถอดถอดดิถอด
กูเพื่อนมึง
อ้าวแล้วมานั่งทำไมเรา มึงแพ้ไม่นั่งดิ พี่ถอดหัวมันพี่
เอ้ย
ดึงได้เลยพวกนี้มันไม่ติดกิฟต์กัน
ไม่รู้ เขาให้ถอดหัวไม่ได้ถอดเสื้อ ถอยหมด ถอดถอดถอด
หมดหรือยัง
หมดยังฝั่งนี้หมดยัง
เฮ้ยหมดแล้ว
ปลดยศให้หมด
อ่ะแล้วมันไม่ถอด
เฮ้ย กูใครเนี่ย
ไอ้เจ้านี่หว่า
หูตาฝ้าฟางแล้ว
เขามาใคร
สมิงมัทะ ท่านก็ย่อมรู้ดี
สาวถึงเมินนะฮะ อ่ะสักหน่อยเพื่อน
มันจะดีเหรอเพื่อน
ใส่เสื้อเทาพอดีเลย
เอาสักหน่อยเหรอ
เออ
จริงๆเหรอ
เราอยากให้คนไปฟังวันที่19มากกว่าสิ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวเขาไม่ไปกัน อย่าพูด
ไม่ที่กูกลัวร้องวันนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะผิดหวังไง แล้วก็นี่ไปก่อน
สักหน่อยสักหน่อย
พี่ลองร้องให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
อยากจะให้พี่ร้อง
ลองร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
สักท่อนหนึ่ง
หนูจะลองดูว่า
ดูพี่แป้งฝรั่งเศส
ใช่หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยพี่ลองร้องได้ไหมคะ
แสดงว่าต้องเข้าไปดูไลฟ์สดกลุ่มปิดมาแน่เลย
ไม่เคยเลยไม่ได้เลยอะค่ะ
ใช่ไหมครับ
พี่ลองร้องก่อนค่ะ
ขอบคุณครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฟังเดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังสักท่อนหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมมองไปข้างล่างเนี่ยโทรศัพท์หลายเครื่องอัดวิดีโอผมไว้ กำลังลังเลว่าผมจะร้องดีไหม
เอาเถอะนะนิดนึงเพื่อน
เดี๋ยวสักนิดนะครับ
เออ
ลองเลยค่ะพี่ลองค่ะ
กระท่อมของพี่ เดียวนี้ไม่มี
เอาเรา
คนกรี๊ดกันเต็มเลยอ่ะพี่คะ
ครับ
หนูเจอแล้วว่าคนคนนั้นคือพี่จริงๆพี่รู้ไหมคะพอพี่ร้องปุ๊บเยี่ยวหนูไหลเลยค่ะ
น้ำตาลรูหูอะไรขนาดนั้น
เขาชอบ แสดงว่าเขาชอบมาก
เขาชอบมาก
จริง
พี่ ใช่อะค่ะ
แล้วร้องกระท่อมทีไรนี่ออเดอร์กลุ่มปิดดีมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่คิดเลยนะครับว่าเดี๋ยวนี้คนจะชอบอะไรแบบนี้นะครับ
เราจะลองย้ายไปอยู่คอนโดดูไหมคะพี่
ไม่แน่นะเพราะตอนนี้ใกล้จะเกือบหมื่นแล้วยัง
จะ9,000แล้ว
9,000 แล้ว
เออ อ่ะนี่
แล้วตองสาล่ะอ่ะปรึกษาพี่มาได้เลย
ถ้าอย่างนั้น ตองสายอยาก